พี่ขอเตือนเธอไว้หน่อยนะพิมพ์ ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อไป อย่ามาแข็งข้อกับพี่
ค่ะพี่นัท
อ่ะ เอาไปทำ
แต่ นี่มันงานของเธอนะ เธอก็ควรจะทำเองสิ
พี่นัทพิมพ์เขาไม่ยอมทำงานอ่ะ
ฟ้าขอให้ช่วยนิดๆหน่อยๆ เธอไม่น่าใจดำเลยอะ
แล้วงานของพิมพ์ล่ะคะ
ก็ทำหลังจากที่ช่วยงานสองคนนี้เสร็จก่อนแล้วไง ไปสิ
มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับพี่นัท
นี่ค่ะ ได้ดิบได้ดีแล้ว อย่าลืมพวกเราสองคนนะคะ
พวกเราก็ทีมงานเดียวกันอยู่แล้วนี่
แล้วเธออะพิมพ์ไม่มีของขวัญให้พี่นัทเขาเหรอ
พิมพ์ไม่รู้นี่คะ ว่าพี่นัทได้ตำแหน่งผู้จัดการแล้ว
ใครๆในบริษัทก็รู้ว่าฉันเป็นตัวเต็ง มีเธอคนเดียวนั้นที่ไม่รู้ ตอนนี้ก็แค่รอทางบริษัทประกาศอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นน่ะ
โอ้ใจเย็นก่อนครับพี่นัท พิมพ์มันก็มัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานอะไรครับไม่รู้ข่าวสารบ้านเมืองอะไรของเขาหรอก
งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเลิกงานพิมพ์จะรีบไปซื้อมาให้นะคะ
พี่ขอเตือนเธอไว้หน่อยนะพิมพ์ ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อไป อย่ามาแข็งข้อกับพี่
ค่ะพี่นัท
งั้นก็ไปชงกาแฟมาให้พี่หน่อยสิ กาแฟ2น้ำตาล2จำไว้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
จะเอากาแฟด้วยเหรอคะ
ก็ดีนะ ฉันเอากาแฟสองน้ำตาลหนึ่งแล้วกันอ่ะ เอาด้วยเปล่า
ฉันเอาชาเย็น
แล้วรีบไปก็รีบกลับมานะ เพราะว่างานนี้ยังมีรออีกเพียบเลยอ่ะ
งาน งานอะไรคะ
ก็ งานของฉัน แต่ว่าฉันขี้เกียจทำไง
กาแฟค่ะพี่นัท
อืม
นี่ของเธอฟ้า
อ่ะ เอาไปทำ
แต่ นี่มันงานของเธอนะ เธอก็ควรจะทำเองสิ
พี่นัทพิมพ์เขาไม่ยอมทำงานอ่ะ
อะไรวะ นี่ ฟ้าขอให้ช่วยนิดๆหน่อยๆเธอไม่น่าใจดำเลยอะ
พิมพ์ เอาเอกสารนี่ไปซีหลอก30 ชุด
ไปช่วยฟ้ากับกันเขาทำงานได้แล้ว
แล้วงานของพิมพ์ล่ะคะ
ก็ทำหลังจากที่ช่วยงานสองคนนี้เสร็จก่อนแล้วไง ไปสิ
มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ทำไมต้องลุมแกล้งเพื่อนร่วมงานด้วย
แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยวะ
เออ นั่นดิ ไม่เคยจะเห็นหน้า
ต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่ๆเลยค่ะพี่นัทรปภรปภอยู่ไหนรปภ
ครับพี่แต้ว ครับ เข้าใจแล้วครับ
มีอะไรเหรอกัน
ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อคุณฝน
ถูกต้อง
แล้ว เขาก็จะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
เป็นไปไม่ได้ ตำแหน่งนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันทุ่มเทไปตั้งเท่าไหร่ จะมีคนอื่นมาชุบมือเปิดไปง่ายได้ไงวะ
ใครใช้ให้คุณใช้เงินซื้อตำแหน่งล่ะ ที่บริษัทเนี้ยเขาใช้คนมีความสามารถกัน ไม่รู้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยพี่นัทใจเย็นๆพี่กำลังอาละวาดต่อหน้าผู้จัดการคนใหม่นะ
งั้นเรามาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่า คุณ ไปซื้อกาแฟมาให้ฉัน ขอไอซ์อเมริกาโน่นะ อันนี้เงิน
พิมพ์ไปซื้อสิ
ฉันใช้เธอ ไม่ใช่ให้เธอไปใช้คนอื่น ไปสิ ส่วนเธอ เอางานของเธอกลับไปทำให้เสร็จ ภายในวันนี้ ห้ามให้คนอื่นช่วย เข้าใจไหม
ค่ะ
ส่วนนาย ขาเจ็บเหรอ
เปล่าครับ
แล้วทำไมไม่ไปซีหลอกเอง
ครับกำลังจะไปแล้วครับ ไปที่หลอกฮะ
ส่วนเธอ ทำงานของเธอให้เสร็จภายในเที่ยงนี้
ค่ะ ผู้จัดการ
ถ้าคุณนัดซื้อกาแฟแล้ว เอาไปให้ฉันที่ห้อง ได้ยินไหมคุณฟ้า
ได้ยินแล้วค่ะ
เสร็จงานสักทีพวกเรา พิมพ์ ไปซื้อข้าวให้หน่อย
ไม่ได้ คุณนัท คุณกัน คุณฟ้า พวกคุณต้องมารับงานใหม่ไปทำ และต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ ห้ามให้คนอื่นทำต่อ เร็วสิ ของคุณนัท ของคุณกัน ของคุณฟ้า พิมพ์
คะ
เดี๋ยวเธอไปกินข้าวกลางวันกับฉัน เธออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ค่ะ พิมพ์กินอะไรก็ได้
งั้นเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน ฉันเลี้ยงเอง
ค่ะ
โถ่เว้ย อะไรกันวะเนี่ย
พี่นัทนางผู้จัดการกลับบ้านไปแล้ว
ดีมาก พิมพ์ มานี่สิ
คะพี่นัท
เอางานของพวกเรา3คนไปทำ
แต่ ผู้จัดการบอกว่า
ก็ช่างหัวผู้จัดการสิ คืนนี้เธอต้องทำให้เสร็จถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน ไปพวกเรากลับ
ค่ะ
เรียกพวกผมมาทำไมครับ
ฉันมีข่าวจะบอกทุกคน ฉันต้องย้ายกลับไปที่เดิมวันนี้
เย้ สมน้ำหน้า อวดเบ่งเต็มที่ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน
ฉันมีอีกเรื่องนะที่จะบอก ฉันแต่งตั้งพิมพ์ ให้เป็นผู้จัดการแทนฉันแล้ว
อะไรวะ พิมพ์มันยังเด็กประสบการณ์ก็ไม่มีจะเป็นหัวหน้าได้ยังไงอะ
งานที่พวกเธอเอามาส่งก็เป็นฝีมือพิมพ์ไม่ใช่หรอ เพราะงั้น พิมพ์เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการที่สุดแล้ว พิมพ์ ต่อไปนี้คนพวกนี้คือลูกน้องเธอ เธอมีอำนาจเต็มที่ในการสั่งงาน ใครทำดีก็ให้รางวัล ใครทำไม่ดีก็ลงโทษได้เลย หรือจะไล่ออกก็ได้นะ ถ้าเห็นสมควร มาสิพิมพ์ ตำแหน่งของเธอคือที่นั่งตรงนี้ ขอให้เธอโชคดีนะ
พวกแก เสร็จฉันแน่
พาง พี่ขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรเหรอพี่
พี่ว่า เราสองคนจากบ้านกันมานานแล้วนะ
ก็น่าจะ4 ปีได้แล้วมั้ง
ฟางว่า แม่ฟางชายโกรธพี่หรือยังอะ ที่ พี่พาฟางมาทำงานในเมืองแบบนี้
แม่ฟางเขาไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นหรอก คุยกับแกแต่แกก็เข้าใจเองแหละ
ตอนนี้ อะไรหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นมากแล้วนะ พี่ว่า พี่จะกลับไปขอขมาแม่แก แล้ว เราไปปลูกเรือนหอ แต่งงานที่นั่นกันดีไหม เราเหนื่อยกันมามากแล้วนะ พี่มีของจะให้ฟางด้วย ในฐานะที่เรา อดทนลำบากกันมาขนาดนี้
อะไรเหรอ
ลองแกะดูสิ
ขอบคุณนะพี่กัน
ขอบคุณเหมือนกันนะ ขอบคุณที่ดูแลกันอย่างดี ชอบไหม
ชอบสิ แม่จ๋า
ฟาง ฟางใช่ไหมลูก
จ๋าแม่
โอ้ ยสวยจังเลย
พี่นัท ดูนั่นสิ ใช่ลูกสาวป้าตุ้มหรือเปล่าอ่ะ
เข้าบ้านกันเข้าบ้าน
เออใช่ ไม่เจอตั้งนานเลยจำไม่ค่อยได้เลย
อืมใช่จริงๆแหละลูกสาวป้าตุ้มนี่พวกชาวบ้านแถวเนี้ยเขาซุบซิบนินทากันนะว่าสองคนเนี้ยแอบพากันหนีจนพ่อของนางตรอมใจตาย
ไปเอามาจากไหนเนี่ยเรารู้ดีจังเลยเรื่องชาวบ้านน่ะ
จริงๆดูสิแม่นางอะต้องอยู่บ้านคนเดียวโอ้ยน่าสงสารมีลูกสาวบ้าผู้ชายแท้ๆเลยอ่ะ
ฟ้าพูดอะไรไม่รู้เนี่ยน่ารำคาญ
แม่อโหสิกรรมให้สองคนนะลูก และต่อจากนี้ไปก็ดูแลกันดีๆนะ มาขึ้นมานั่งนี่เร็ว
ขอบคุณนะครับแม่ ฟางเป็นผู้หญิงที่ดีมาก ตอนนี้ผมตั้งตัวได้ มีเงินเก็บมากพอสมควรครับ ก็เลยจะกลับมาแต่งงานแล้วก็ลงหลักปักฐานที่นี่ครับ
นี่ถ้าพ่อเขายังอยู่แล้วมาได้ยินเนี่ยเขาคงจะดีใจมากนะลูก
แม่ พ่อเขา
พ่อของเธอก็ตรอมใจตายไงล่ะ มีลูกสาวแรดล่านี้เป็นใครใครจะอยู่ไหว
นี่เธอพูดอะไรของเธอ
อย่าปิดบังไปหน่อยเลยป้าชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันทั้งบางแล้วว่าลูกสาวของป้าหนีตามผู้ชายไปจนทำให้ครอบครัวต้องตีอกชกตัวเสียใจปาใจจะขาดอะป้า
ไม่จริงใช่ไหมแม่
นี่ถ้าจะมาพูดเรื่องไร้สาระในบ้านเนี้ยกลับไปได้แล้ว
แหมพอพูดความจริงหน่อยก็ทำเป็นรับไม่ได้นะป้าหมู่บ้านเราอ่ะสืบต่อประเพณีอันดีงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละบ้านไหนบ้านไหนเขาต้องตกแต่งตามพิธีไม่งั้นมันจะผิดผี ชาวบ้านแถวเนี้ยเขารับไม่ได้นะป้า
คุณมันก็แค่คนนอก คุณจะไปรู้เรื่องอะไร อีกอย่าง ฟางก็ไม่ได้หนีตามใครไปทั้งนั้น
จ้าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะมองคนบ้านนี้ยังไงพวกชิงสุกก่อนหามระวังไว้เฮ้อะจะโดนคนสาปแช่งเอา พี่นัท พี่นัท จะไปไหนอะ
ก็ไปช่วยงานแต่งเขาไง
บ้านใคร
ก็ลูกสาวป้าตุ้มไง
นี่พี่จะไปช่วยมันทำไม มันหนีตามผู้ชายไปจนพ่อมันตรอมใจตาย ยังมีหน้ากลับมาบ้านอีก เป็นฟ้านี่นะ ฟ้าแทบจะเอาหน้ามุดแผ่นดินหนีไม่ไหวแล้ว อย่าไปเลย เดี๋ยวมันจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน ไม่มีใครเขาอยากจะไปช่วยหรอก
ตอนนี้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เขารอไปช่วยบ้านป้าตุ้มกันหมดแล้ว มีแต่บ้านเราที่ไม่หือไม่อือเลย
เป็นไปไม่ได้ ชาวบ้านเขาพูดกันจะตาย ใครจะอยากไปยุ่ง
จะหนีหรือไม่หนีเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเราไหม มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม ฉันละเบื่อจริงๆเลยนะ เวลาที่เธอนั่งเมาท์มอยกับกลุ่มแม่บ้าน 2-3 คนนะที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ไร้สาระไอ้พวกจิตใจคับแคบ
เออ อยากจะไปก็ไปเลย เชิญไปให้พอใจเลย
โอ้แต่งตัวซะน่ารักเชียวนะ
ฟางเอ้ยนี่ ชาวบ้านเข้ามาช่วยเตรียมงานแต่งของลูกกันเต็มเลยอยู่หลังบ้านเนี่ย
จริงเหรอคะแม่ ดีใจจังเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ใจดีจังเลยนะครับ
ใช่ คนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขามีน้ำใจจิตใจดีเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันก็มีแต่บางบ้านบางกลุ่มเท่านั้นแหละที่ชอบจับกลุ่มคุยกันเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างใส่สีตีไข่คุยกันสนุกปากไปเลย
อย่างยายฟ้าใช่ไหมแม่
อืม <laughs> เรื่องเรือนหอที่จะปลูกอะนะพ่อเขาเตรียมที่ไว้ให้แล้วนะ
แม่ พ่อเขาไม่ได้เกลียดหนูใช่ไหม
พ่อเขาไม่มีวันเกลียดลูกตัวเองได้ลงหรอกเขาคิดอยู่เสมอว่าเมื่อลูกกลับมาจะต้องมีที่ดินทำกินจะได้ไม่ลำบาก แล้วเงินที่หนูส่งมาพ่อเขาก็เก็บหอมรอมริบของเขาไว้เพราะเขาคิดว่าสักวันหนึ่งลูกสาวจะต้องกลับมา พ่อก็เป็นห่วงหนูมากนะ
หนูขอโทษค่ะแม่ แล้ว เรื่องที่พ่อเสียเนี่ยมันเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าคะ
โอ้ยที่ยายฟ้าพูดน่ะเหรอ พูดอะไรออกมาแต่ละเรื่องนี้ต้องเอา500หารถึงจะมีความจริง
งั้นแม่ช่วยบอกพวกเราทีได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มีใครอยู่บ้านไหมครับ?
สวัสดีครับ ผมได้ยินมาว่าบ้านหลังนี้จะจัดงานแต่งงาน มีอะไรผมช่วยบอกได้นะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่นัทเมื่อกี้ชาวบ้านเขาก็มาช่วยอยู่หลังบ้านเต็มเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ใจดีทุกคนเลยนะครับ
กลับบ้านพี่นัทอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวเสนียดจะติดเอา
เรื่องอะไรของเธอเนี่ย
เสนียดอะไม่ได้ติดไปจากบ้านนี้หรอกแต่มันเกาะกินใจเธอมาตั้งแต่แรกลูกสาวฉันน่ะออกไปใช้ชีวิตกับคนรักเพื่อลดค่าใช้จ่ายภาระในบ้านแล้วก็ส่งเงินส่งทองมา มันเรื่องอะไรของเธอเธอเดือดร้อนอะไรด้วย
แต่ผัวของป้าก็ตอมใจตายเลยนะ
เขาเป็นมะเร็งเขาไม่ได้บอกให้ใครรู้แม้กระทั่งฉันที่เป็นเมียก็ยังไม่รู้เพราะเขาไม่อยากให้ใครมาต้องเสียเงินเสียทองเพื่อเป็นค่ารักษาซึ่งเขารู้ว่ามันรักษาก็ไม่หาย
แต่ป้าก็เถียงไม่ออกใช่ไหมล่ะว่าลูกสาวของป้าหนีตามผู้ชายไปอ่ะ อ้าวทุกคนมาดู อะไรเหรอพี่นัทป้าจะประจานมัน
ประจานใครกันแน่ นี่เธอไม่รู้อะไรจริงๆเหรอสมัยก่อนพ่อของเธอพาลูกสาวในหมู่บ้านหนีแต่ไม่สำเร็จ พอแม่ของเธอรู้ว่าไม่สมหวังเนี่ยแม่ของเธอก็
อะไร
พาพ่อเธอหนีไง
ไม่จริงอ่ะโกหก
จริง เรื่องนี้ฉันยืนยันได้เพราะแม่ของเธอกับฉันสนิทกันมากมากพอที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องแต่เราเลือกที่จะไม่พูดเพราะเราเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันที่จะไม่มาพูดเรื่องนี้ให้มันสนุกปาก
อย่าไปถือสาเลยนะครับ